บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอ์วัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัลลอฮุมะอินนานัสอัลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอะมัลันมุตะกับบะลาอัลลอฮุมะอินนานะอูซุบิกะมินัลบะรศวัลจุนูนวัลจุซามวะมินซัยลอัสกอมอัมมาบะดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ที่ ศรัทธาผู้ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรับชมช่วงเวลาฟะซักกิรทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้น ได้ทรงทำให้ผมพี่น้องผู้ศรัทธา ในขณะนี้หลายๆท่านนะครับได้รับความเมตตาที่เราทุกคนร้องขอนั่นก็คือขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์และขอให้เรานั้นได้รอดพ้นปลอดภัยจาก บททดสอบในตอนนี้นั่นคือเรื่องของโรคระบาด พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ถ้าหากว่าเราได้พยายามสังเกตในช่วงเวลานี้เนี่ยเราจะพบว่าในดุนยาของเรานั้น มิได้มีแค่โรคระบาดเพียงอย่างเดียว แต่อัลเลาะห์ตะอาลาก็ยังส่งบททดสอบอื่นมาให้เราได้เห็นในขณะนี้หลายพื้นที่อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของแผ่นดินไหวเรื่องของไฟป่านะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้พบเห็นในขณะนี้เลยนะครับเราก็จะพบว่า มนุษย์ที่อยู่ในดุนยาขณะนี้เนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ว่าได้ได้บอกกับเราว่าช่วงท้ายๆก่อนวันกิยามะห์เนี่ยเราจะพบว่ามนุษย์จะล้มตายเหมือนกับใบไม้ร่วง นั่นคือในแต่ละวันนะครับในขณะนี้เนี่ยมีจำนวนผู้ที่เสียชีวิตเป็นจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจากตรงนี้เองพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ทำให้เราได้ได้ย้อนมานึกถึง หลักการอิสลามย้อนมานึกถึงเรื่องราวที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้เตือนกับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย หนึ่งในเรื่องราวของ ฮิกมะห์หรือสิ่งที่เป็นข้อคิดที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องของอัตตออูนโรคระบาดที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่ที่เราทุกคนยังคงจะต้องประสบกับมันเนี่ย แต่ในมุมหนึ่งอย่างที่เราทราบว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เคยพูดว่าแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะทำให้โรคระบาดนั้นเป็นเราะห์มะตัลลิลมุอ์มินีน เป็นเราะห์มะตัลลิลมุอ์มินีนเป็นความเมตตาให้แก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลาย จากมุมนี้เองพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับทำให้ผมได้ นำเอา เรื่องราวคำพูดของท่านอิบนุฮะญัรรอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้พูดถึงประโยชน์ของ เรื่องของอัตตออูนเรื่องของโรคระบาดว่า ประโยชน์ที่ผู้ศรัทธาอย่างพวกเราจะได้รับเนี่ยท่านได้สรุปเอาไว้เป็นประเด็นไว้สี่ประการด้วยกัน ประเด็นแรกเลยพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับท่านบอกประโยชน์ที่เราได้รับถ้าเราพิจารณากันอย่างละเอียดอย่างถี่ถ้วนแล้วเราจะพบว่าหนึ่งเลยทำให้รู้ว่าตักซีรุลอามัน ประโยชน์แรกที่เราได้รับก็คือทำให้รู้ว่าชีวิตไม่จีรังยั่งยืน การที่บุคคลได้ล้มตายในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงเนี่ยทำให้รู้ว่าชีวิตของมนุษย์มันไม่จีรังยั่งยืน วันหนึ่งเราก็ต้องจากแต่วันนี้พี่น้องเราจากไปแล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จึงบอกกุนฟิดดุนยากะอันนะกะกอรีบเอาอาบิริสซะบีน บางคนลืมอัลเลาะห์ตะอาลาก็จึงส่งภัยพิบัติลงมาเพื่อรู้ว่าชีวิตมันไม่จีรังดุนยามันแสนสั้นดุนยามันเป็นความสุขเพียงเล็กน้อยจงอยู่ดุนยาเสมือนคนแปลกหน้าหรือเหมือนคนเดินทาง อัลเลาะห์ตะอาลาก็จึงเห็นว่ามนุษย์เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาที่อัลเลาะห์ตะอาลารักและปรารถนาให้เขาเป็นชาวสวรรค์จึงส่งภัยพิบัติลงมาเตือนว่าอย่าคิดว่าจะอยู่ดุนยาตลอดไปว่าดุนยามันอยู่แค่ สั้นๆเพียงแวบเดียวเราก็ต้องจากมันไปแล้ว ประการที่สองตะฮซีนุลอามัน ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นพี่น้องเขาทำให้เรานั้น เป็นคนที่ให้การใส่ใจรายละเอียดในการปฏิบัติอามันอิบาดะห์ของเรา นั่นหมายถึงว่าเรารู้ว่าอิบาดะห์ของเราในแต่ละวันเนี่ยมันก็ถูกจำกัดในการกระทำอย่างยากลำบากแล้วฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสทำก็จะทำอิบาดะห์นั้นอย่างดีที่สุด ยกตัวอย่างง่ายๆเราก็พยายามละหมาดเรียกว่าห้าเวลาต้นเวลาเพื่อได้รับฟาดิละห์ตรงนั้น ละหมาดโดยใส่ใจการอาบน้ำละหมาดละหมาดให้มีกูชัวเพราะรู้ว่าละหมาดของเราในเวลานี้ เราไม่มั่นใจว่าเวลาต่อไปเราจะมีโอกาสละหมาดหรือเปล่า จากตรงนี้เองทำให้มนุษย์คิดว่าเมื่อโอกาสที่มัน จะได้อยู่ดุนยาเพียงน้อยนิดทำให้เขาคิดว่าชีวิตที่มีอยู่ก็จะต้องทำอิบาดะห์ให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ละหมาดให้ดีอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์ให้มันเกิดจากหัวใจที่บริสุทธิ์จริงๆนั้นผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นจากโรคระบาดที่มันกำลังประสบกับเราอยู่ในขณะนี้ ประการที่สามอัลยะคิซอตุมินัลฆอฟละห์ เตือน คนที่กำลังหลงลืมให้สติกับคนที่กำลังหลงลืม สติคืออะไรครับให้รู้ว่าหยุดได้แล้ว สำหรับคนที่ยังคงทรยศต่ออัลลอฮ์คนที่ยังฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์หยุดได้แล้วเตือนสติมาได้แล้วนะหยุดได้แล้วกลับมาเตาบัตตัวและรีบมุ่งมั่นสู่การทำอิบาดะห์ ในขณะเดียวกันก็ให้สติกับคนที่หลงเพลินกับดุนยาสกิดอืมเพลินแล้วนะดุนยานะครับใกล้จะไปอาคิเราะห์แล้วเตรียมอะไรไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้าง ในขณะเดียวกันเตือนบรรดาผู้ศรัทธาที่ยังคงไม่ใส่ใจเรื่องของการทำอิบาดะห์ใส่ใจได้แล้วอันเตือนคนตั้งแต่คนที่ทำความผิดเตือนคนที่เรียกว่าทำความดีแต่ยังทำไม่เต็มที่หรือกำลังจะเตือนกับคนที่เรียกว่าไม่สนใจในหลักการของอิสลามอัลเลาะห์ตะอาลาก็เตือนคนในทุกส่วนของดุนยาใบนี้โดยเฉพาะยิ่งมันคือเราะห์มะตัลลิลมุอมินีน และประการสุดท้ายที่ท่านอิบนุฮะญัรได้บอกว่าประโยชน์ที่เราได้รับจากโรคระบาดนั่นคืออัตตะซะวัดลิรลิรริฮละ คือคือเตรียมได้แล้วเตรียมเสบียงสู่การเดินทาง เตรียมได้แล้ว การเดินทางที่มันยาวไกลการเดินทางที่มันไม่ย้อนกลับมาแล้ว เตือนเรากลับมาว่าแล้วเราเตรียมอะไรจะเดินทางไกลบ้าง หลายคนมัวแต่ยุ่งเตรียมแต่ชีวิตเพียงสั้นๆเตรียมจนกระทั่งลืมเตรียมการเดินทางไกลนั่นแสดงว่าเป็นการเตรียมที่ไม่ถูกต้องเท่าที่ควร ถามว่าดุนยาก็ต้องเตรียมไหมก็เตรียมพอที่เราจะได้ใช้อยู่สมมุติว่าเรา จะเดินทางไป ต่างจังหวัดสามวันมีใครจะไปเที่ยว เรียกว่าชายหาดชะอำแล้วเราไปซื้อบ้านอยู่เลยไหมครับเราก็เพียงเช่าอยู่แค่สองสามวันแล้วเราก็กลับแล้วอาหารเราซื้อคงไม่ซื้อข้าวเป็นกระสอบเราก็คือเพียงแค่ถุงเล็กๆไว้หุงกันกิน สามสี่ คนให้มันเพียงพอประทังแล้วเราก็กลับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราจะต้องเดินทางไกลๆอย่างเช่นเดินทางไปย้ายถิ่นฐานไปเลยเราก็ต้องเตรียมเรียกรื้อบ้านรื้อของจัดของเตรียมไปอยู่ที่นั่นอย่างถาวรเปรียบชีวิตดุนยาแต่การเดินทางในอาคิเราะห์มันเป็นการเดินทางที่ใหญ่ที่สุดของการเดินทางนั่นคือการเดินทางไปแล้วมันไม่ย้อนกลับมาอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายในสี่ข้อคิดเนี่ยเป็นข้อคิดที่เราทุกคน ย่อมจะต้องตระหนักและก็ใส่ใจหนึ่ง ให้รู้ว่าชีวิตดุนยาไม่จีรัง สองทำอิบาดะห์ทำให้สวยที่สุดดีที่สุดให้คะแนนของมันออกมาเต็มร้อยคะแนนให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ประการที่สามเราได้สติหรือยังครับ <coughs> เราได้สติหรือยังครับกับภัยพิบัติที่มันกำลังเกิดขึ้นถ้าเราได้สติอัลฮัมดุลิลละห์เราได้เราะห์มะตัลลิลมุอ์มินีนและสุดท้ายเราทุกคนก็ต่างจะต้องเตรียมเสบียงของตัวเองทุกคนให้มากที่สุดเท่าที่เราจะมากได้เพราะเราไม่มั่นใจนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายว่าในอีกเดือนข้างหน้าอีกต่อๆไปเนี่ยสถานการณ์มันจะหนักขึ้นกว่านี้หรือไม่การเจ็บป่วยล้มตายมันจะมากขึ้นหรือไม่วัลลอฮุตะอาลาอาลัมแต่สิ่งหนึ่งที่เรามีความอีมาน ศรัทธาของเราก็คือว่าชีวิตต้องได้ลิ้มรสแน่นอนกับความตายแต่เราเมื่อเรารู้อย่างนั้นก็ขอให้เราทุกคนได้ขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ส่งบททดสอบนี้มาให้กับเราได้สติให้กับเราได้คิดถึงการเดินทางให้รู้ถึงเป้าหมายของการถูกสร้างมาบนดุนยาอย่างแท้จริงก็ขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาได้คุ้มครองพวกเราทุกๆคนและขออัลเลาะห์ตะอาลาให้ภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นนี้เป็นสิ่งที่ดีให้กับเราทุกๆคนได้รับความสำเร็จจริงๆนั่นคือความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์ครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์